ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ ພີ່ນ້ອງ
ກິນ ก่อนเลย
ພົບກັບລາຍການບັກຕ້ອມພາເລາະ ມື້ນີ້ພາພີ່ພານ້ອງມາກິນໝາກມ່ວງ ມາເລາະເຮືອນຢູ່ບ່າວຕອມນີ້ ບ່າວຕອມບໍ່ຢູ່ ເຮົາມາລັກກິນໝາກມ່ວງຢູ່ເຮືອນລາວນີ້ແຫຼະ
อ้าวสมดีนะเลย
ພາ ພາບ່າວດິ່ງມາກິນໝາກມ່ວງໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ໝາກມ່ວງບ່າວແຫຼມໄປລັກເອົາໝາກມ່ວງສາວແຕ້ມ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ມັນ
เอาเนี่ย
ແລ້ວຂະຫຍະຕິ ອ້າໜ່ວຍໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ຈາກເຫັນບໍ່ເຫັນຫຸ ອ້າ ນ້ຳກັບຄອມເກືອບເຕັມສາມມາເຂົາ ມາກິນນຳກັນ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ໂອ້
อืม
ສົມຄັກສິ ສົມນີ້
อืม
ຈຳນ້ຳຄັກ
เจ็ดสิบกว่า
ນ້ຳຈີມອີເຕັມຫົວໃຫຍ່ໆ ຂອງກິນຂອງຄົນກິນດິ ກິນໝົດບໍ່ໝົດຫັ້ນແຫຼະ ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງພີ່
ทำไม
ອືມ ผมຄັກ ໝົດຢູ່ບໍ່
หมดแล้ว
ອືມ ໝົດໃຫ້ນ້ອງ
แดนนั่นมันเนาะ
ແດດລີ້ມື້ຄືຢາກມອງ
ติดแล้วของซาวเต็ม
ปอกันบ่ไหวดอก พวกแข้งแขวบ่าวตอมบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าตื่นสายไปจิกแข้ว คุยคำใหญ่ๆ อืม
กบกบไปดิแต่แค่โคกหักหมด
ชมอีหลีน้อง เดี๋ยวยิงบ่มีไปดิ บ่ตอมกูยุ่ง ได้เบิ่งคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันเด้อ
ไอ้กินมันกินม่วงเลย
หึ อืม ขมอีหลีว่ะ
อืม
อืมขมขมคือมันไม่ขม มังสิชม มักบ่าวดิงบ้านจี
มันกินเยอะนะ
มังให้มันชมคนละต้น เขาอยู่เฮือนเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าอยู่เฮือนกะลำกินมะม่วงอยู่เฮือนเขาเจ้า
มองกันรักเลย
ม่วงกะลักอะไรกะลัก หาบ่ดิ่งมาเลาะมื้อนี้เฮือนตัวเองบ่อยู่ดอก
มาจมนะ จมแห่ หนีบตาหอยไก่ กบ
ຫວານ
ຫວານຢູ່ມັນ
อ้อหกหมดเลย
คือกินข้าวส้มเฮาก็อดเอา บ่าวดีไงคนเนาะคำหาเฮ็ดบ่ส้ม ฮ้อนๆแม่นอยู่ลาวข้านอนหลับมื้อนี้ไปนอนหลับหลายมื้อ
อืม
อื้อ มื้อเป็นหน่วยหนึ่งแล้ว
หาน้องกันไปนอนกองกัน อยู่ห้องเอ้ยกล้องไหนวะ
อย่าบอกว่าหาสมุหานไปสินอนกองกันอยู่เรือนย้ายกันเข้าห้องน้ำ ซีมเบิ่งหน่วยนี่คือเขาท่าดีว่ะคุยหัวกระเทียมคำใหญ่ๆบ่ใหญ่ซะเนาะมามาแซ่บๆอื้อหือ
อืมนั่นป้อยอันที่รู้นะเสียงรู้
เออให้เออต้องไป
ภาษา
นั่นป้อย
เคลื่อนไอ้ป้อย
คันไปอยู่เลยเออมาสิดา
มีม่วงเหรอ
ไอ้ต้องมองกินม่วงเถอะ
ตายแล้วสิ
คือม่วงบาดิ้งเมื่อก่อนปองไม่ได้กันหรอก
ให้คือผสมนี่ดิ
แข้งปันว่าฮีขาวๆยั่วๆคุยคำใหญ่ๆสิอืม
วางสิ
เข้มจิ้มแต่กระแทกอยู่แล้วเขาหาดีครับมือเบาดิ่งจุ่มไรก็เกิดเข้ม
กินก็
แก่เผ็ดแก่ซ่วงแก่ไข่แก่เงาแก่หอนมันลืมคำว่าเสื้อเขาเขียนนี่ว่าไทเกอร์ถ้าเราว่าหัวเสื้อบ่จักเลยอ่านหมดจะเลย
อืม
เนี่ยว่ะ
เรื่องก่อน
เขาทาน
สมนี่นะ
ดื่มบาวตอมเขาขายหาได้คือว่ามีอันนั้นน้ำน้ำแข็งอยู่ใน
ห่านกูห่าน
อืมอืมคือมันอยู่บ่เนาะมันไปช่องน้อยนี่แซ่บเขาก็บ่ค่อยกินบ่ได้ตุกสปาขี้หมูบ่กล้ากินกินเป็นแนวติดหมูสาวจำอยู่หรอกจะกินนวดอยู่
มูน
มันแม่นตุกปลาขี้หมูขี้หมูเต็มเลยจักเห็นบ่เห็นปลายิ้มก่อน
คนหรอกมีไก่อยู่ในเฮือนดูซะหือ
เฮ็ดคำใหญ่ๆ
ผมมีคน
จักเห็นบ่เห็นเนาะกล้องก็มั่วๆ
ยังสู้ฟังได้
อืม
อืมเข้ม
นัวเลิกที่มือบ่าวลิงปุ้ง <coughs> ต่อเนาะบ่ไล่แย่งง่า
น้ำเนี้ย
ฮ้อนเนาะ
ดำน้ำเนี้ย
กิน
อืมห้าเก้าเนี่ย
ตอนนี้บ่าวต้องก่อนใกล้สิบ่ไหวแล้วแต่ก็แซ่บอยู่ได้เนาะส้มๆเนาะหมดไปสามหน่วยผู้เดียว
เป็นเม็ดเลยสุด
กล้องอยู่ใกล้เนาะทางก็ยาบเข้ามาไกลๆนิดนึงเนาะ
เรื่องนาทีนึง
เออนี่นี่โอ้
จุดจ้างอยู่
เวลายังสิเล่นดิ่งน้องไปอัดซะ
อืม